ใน อี พี นี้นะครับผมมีแผ่นรองเมาส์สองแบรนด์ราคาพันต้นๆเท่านั้นผมอยากจะมาแนะนำทุกคนว่าแบบไหนจะเหมาะกับคุณแล้วเราจะเลือกใช้แบบไหนดีล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเป็นแผ่นรองเมาส์ Loga Mantra Pro XXL Beta The Cat Mousepad ขนาดของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ แปดสิบห้าคูณสี่สิบเซนติเมตรความหนา สี่มิลลิเมตรเป็นผ้าที่ถูกผลิตมาอย่างดีเหมาะสำหรับพื้นผิวของเขาเนี่ยมีการป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี ช่วยให้แผ่นรองเมาส์มีความใหม่อยู่เสมอ แล้วก็สีสดเป็นเวลานานเขาเลือกผ้าที่สามารถทนน้ำได้นานกว่าผ้าปกติมีพื้นผิวที่ขรุขระเล็กน้อยช่วยให้การ control เมาส์ของคุณเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นแล้วก็ control ได้อยู่หมัดยังคงความนุ่มนวลในการเลื่อนเมาส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนสีสันของเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ก็มีทั้งหมดสองสีจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้าชาวเกมเมอร์ที่เป็นทาสแมวต้องไปจัดกันแล้วนะครับกับเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์ Loga Mantra Pro Beta The Cat Mousepad ราคาของเจ้าตัว Loga Mantra Pro ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อมาตัวที่สอง Glorious Element Mousepad เป็นแผ่นรองเมาส์เกมมิ่งถูกผลิตมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย Mousepad ลูกนี้นะครับมาในธีมของพลังธาตุจะมาทั้งหมด สาม พลังธาตุเลยนะครับที่ให้ประสบการณ์ในการใช้งานที่แตกต่างตอบโจทย์ในการใช้งานของเกมเมอร์แต่ละคนในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามธาตุนะครับซึ่งแต่ละธาตุก็จะให้วัสดุแล้วก็พื้นผิวที่ต่างกันออกไปตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Glorious Element Ice นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นพื้นผิวที่เป็นผ้าผสมกระจกนะครับสามารถเลื่อนเมาส์ได้อย่างลื่นไหลแล้วก็นุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนการลากเมาส์ของเราบนแผ่นน้ำแข็งอย่างนั้นเลยนะครับเรียกว่ามีความลื่นพอสมควรเลยทนทานนะครับไม่เกิดรอยย่นอีกด้วยพร้อมกับยางกันลื่น Anti Slip ป้องกันแผ่นรองเมาส์ลื่นขณะใช้งานนะครับดีพอสมควรเลยให้สเปคที่เราต้องการสามารถทำให้เราเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความแม่นยำมากที่สุดต่อมานะครับเป็นเจ้าตัว Glorious Element Fire เป็นพื้นผิวผ้าแบบผสมครบเครื่องทั้งความลื่นไหลแล้วก็ความแม่นยำ texture แบบ speed แล้วก็ control เอาไว้ในตัวเดียวกันเลยเหมาะกับคนที่ชื่นชอบในความพอดีไม่ต้องการที่แบบลื่นจนเกินไปหรือว่าฝืดจนเกินไปด้วยการออกแบบของเขานะครับจะเป็นผ้าลามิเนตที่ให้ความทนทานครับไม่ขาดไม่ย่นแล้วก็ฐานของเขาเนี่ยนะครับก็จะมี anti slip สามารถลากเมาส์ได้เต็มที่เลยแผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยก็จะไม่เลื่อนตัวสุดท้าย Glorious Element Air พื้นผิวตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบพลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะให้ความเร็วที่แบบเร็วมากๆเลยเรียกว่าลื่นกว่าที่คุณเคยใช้มาแน่นอนด้วยการออกแบบที่ให้มีแรงเสียดทานใกล้เคียงสูงที่สุดเลยนะครับความหนาของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับก็จะมีความหนาเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรทำให้การลากเมาส์นั้นเนี่ยลื่นไหลรวดเร็วอย่างสายลมแล้วก็พายุซึ่งราคาของเจ้าตัว Glorious Element ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นครับสุดท้ายนี้นะลองดูเป็นไอเดียนะครับว่าแผ่นรองเมาส์แบบไหนเนี่ยจะเหมาะกับคุณนะการใช้งานจะตอบโจทย์กับคุณมากแค่ไหนนะครับก็ต้องลองดูครับกับสเปคแผ่นรองเมาส์สองอันที่ผมเลือกมาเอาจริงๆนะครับไม่ใช่เพียงแค่สองแบรนด์นี้นะที่คุณจะต้องไปเลือกซื้อแผ่นรองเมาส์นะผมอยากให้ดูหลายๆแบรนด์ในการใช้งานในตลาดได้เลยนะทั้งสองแบรนด์นี้มีความดีทั้งคู่เลยนะไม่ได้มีอะไรที่ดีไปกว่ากันเนาะแต่ว่าอยากให้ลองเลือกใช้กันดูนะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ